สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม ช่อง อู่โชคสิริวัฒน์นะครับ วันนี้ก็จะพามาชมเทรลเลอร์รุ่น ซูซูกิฟูโซนะครับ วันนี้ก็ สำหรับคันนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับ ก็จะแข็งแรงนะครับแต่ผมจะ แบบนี้นะครับ ลองดูนะว่าจะแข็งแรงจริงไหมนะครับ นี่นะครับแข็งแรงนะครับทำมาจากเหล็กนะครับตัวนี้ นะครับ ทุกตัวทำมาจากเหล็กหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไฟ นะครับ ไฟตรงนี้ด้วยนะครับ ไฟ ตรงนี้นะครับ มันผมอาจจะถ่ายเอียงนิดนึงนะครับเพื่อ ให้มันเห็นตรงๆ หรือจะให้มันแบบเห็นดีๆนะครับ นี่ เป็นอย่างนี้นะครับ แล้ว ตรงนี้นะครับก็เป็นด้านข้างนะครับล้อแน่นๆไม่หลุดง่ายนะครับล้อแน่นๆไม่หลุดง่าย แล้วก็ แข็งแรงอีกต่างหากนะครับ มันก็แข็งแรงมากนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับไฟ เหลือง เหลือง แดง เหลืองแดงนะครับอันนี้แดงเหลืองแดงเหลือง นะครับ อันนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เทรลเลอร์นะครับ บนเทรลเลอร์กำลังกวด อยู่นะครับกำลังกวดเทรลเลอร์อยู่นะครับ บนเทรลเลอร์แต่ว่ามาซื้อได้นะครับ นี่ก็ไฟนะครับ ไฟตรงเดิมเลยนะครับ ไฟข้างๆรถ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ สวยงาม สวยงามมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ แล้ว ทางเรายังมีโปรโมชั่น เช็คระบบเบรกเช็คระบบไฟ เช็คระบบ ของเหลวแล้วก็ แถม แบตเตอรี่2ลูกนะครับ แล้วก็ ถ้าจะติดต่อสอบถามซื้อรถ 0908588220 0933258446 นะครับ แล้ว เข้าชมรถได้ที่ อำเภอนะครับอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับนะแล้วก็ ใกล้ๆกับปั๊มบางใกล้ๆกับ โรงพยาบาลพุทธสงฆ์ข้างๆกับปั๊มบางจากนะครับ แล้ว วันนี้นะครับขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับ โชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยๆนะครับผม แล้วก็ ให้ได้คืนร้อยเท่าพันเท่านะครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละครับ เดี๋ยว ต่อไปผมจะพาไปดู อะไรนะครับ พาไปดูอะไรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหนึ่งนะครับ อีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นมาพรุ่งนี้หรือตอนเย็นนะครับ บ๊ายบาย